ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คล็อปเอาฮาอาจต้องฉีกแผนเดิมบู๊ดาบทิ้ง เจอร์เก้น คล็อปป์พูดติดตลกว่าลิเวอร์พูลต้องฉีกแผนการเล่นของพวกเขาสำหรับการเผชิญหน้าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมของคู่แข่งก่อนเกม นายใหญ่หงแดงพูดกับสื่อก่อนเกมที่ทีมตัวเองจะลงแข่งขันในคืนวันพุธโดยมีการยืนยันว่าทีมบ๊วยของตารางได้ไล่พอล ฮิกกิ้นบอตทอมออกจากตำแหน่งแล้วตั้งคริสไวเดอร์กลับมาทำทีมอีกครั้ง นายใหญ่ชาวเยอรมันที่กำลังร่าเริงจากการที่ทีมเพิ่งเอาชนะฟูแล่ม สี่ต่อสาม เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากล่าวว่าอย่างแรกเลยเราอาจจะต้องทิ้งการวิเคราะห์ของเราไป เราไม่จำเป็นต้องคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เราก็แค่ต้องเตรียมตัวสำหรับเกมฟุตบอล ผมเข้าใจว่ามีผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาแต่เราก็ไม่ควรสับสนแม้ว่าผมจะดีใจกับคริสที่เขาได้กลับมาทำงานกับสโมสรอีกครั้งแต่หากเขาจะคิดถึงเรามันต้องแบบโอ้พระเจ้าพวกเขามาจากทุกทิศทุกทางเลย ผมไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากในช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้และเราสามารถเล่นในรูปแบบที่แตกต่างกันได้เราต้องโฟกัสไปที่ตัวเราเอง คาร่าทวีสวนเป๊ปแชมป์สี่สมัยด่างพร้อยได้ไปก็ไม่เท เจมี่คาราเกอร์นักวิเคราะห์สกายสปอร์ตตอบโต้โจเซฟกวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้แบบถึงพริกถึงขิงหลังจากถูกพาดพิงไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษว่าหากทีมตัวเองหน้าด้านพอไม่รู้ร้อนรู้หนาวต่อความบกพร่องทางการเงินกว่าหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงก็คงกวาดแชมป์สนุกมือแล้ว จุดเริ่มมาจากคาราเกอร์พร้อมด้วยแกรี่เนวิลและไมก้าริชาร์ดสับแหลกผู้เล่นซิตี้เกมเสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์สามต่อสามว่าเปราะบางและขาดวินัยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นำสู่การใช้เวลากว่าหกนาทีของกวาร์ดิโอลาในงานแถลงความพร้อมก่อนพบแอสตันวิลล่าหกธันวาคมปกป้องลูกน้องพร้อมด่าสวนสามกูรูว่าไม่เคยลุ้นแชมป์ลีกสี่สมัยติดอย่าพูดมาก โดยเฉพาะคาร่าสมัยอยู่กับลิเวอร์พูลแม้หนเดียวยังไม่เคย แกรี่เนวิลทราบว่าเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสักครั้งยากแค่ไหนต่อให้เขาเคยได้มันสี่สมัยในยุคทองแมนยูไนเต็ด เป๊ปกล่าว แต่หมอนั่นก็ไม่เคยทำได้สี่สมัยติดแบบที่เรากำลังคั่วอยู่ บางทีที่พวกเขาต่อว่าเราพึงพอใจกับแชมป์สามสมัยติดที่ทำได้เพราะเคยรู้สึกแบบเดียวกันครั้งเล่นให้ยูไนเต็ดบางทีอาจรู้สึกทำนองไอ้แมนซิตี้มันได้มาเยอะแล้วเที่ยวนี้คงไม่มีทาง อย่างเจมี่คาราเกอร์ไม่เคยได้แชมป์ลีก ไมก้าริชาร์ดก็ไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีก อังกฤษสี่สมัยติดไม่เคยมีมาก่อน ไม่เคยเกิดขึ้น โดยความสัตย์ผมไม่มีอะไรจะพูดถึงนักวิจารณ์ เอาเป็นว่ามันไม่ใช่ความย่ามใจหรือบางทีผมอาจเป็นฝ่ายผิด แต่ไม่คิดว่าผลงานที่เป็นตอนนี้เพราะย่ามใจ แน่นอนพอความเห็นเป๊ปออกมาทางคาราเกอร์ก็ทวิตโต้ผ่าน แอทคาร่ายี่สิบสาม แดกดันจุดอ่อนของซิตี้เรื่อง Financial Fair Play ผมคิดว่าตัวเองคงได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสักสมัย ถ้าสโมสรมีเจ้าของเป็นกองทุนรัฐดำเนินกิจการเลยเถิด จนโดนพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งข้อกล่าวหาเราถึง หนึ่งร้อยสิบห้า กระทง อดีตรองกัปตันลิเวอร์พูลราย อันที่จริงหลังเกมวันอาทิตย์ผมพูดอวยทีมของเป๊ปนะ เรื่องความบกพร่องทางการเงินของแมนซิตี้มีนัดว่าความปลายปี สองพันยี่สิบสี่ กระบวนการคงลากยาวจนสิ้นซีซั่นหน้าถึงมีคำตัดสินออกมา สอดคล้องสัญญากวาร์ดิโอลาหมดลงมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ซิตี้เอ็กต้ารายงานว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลากับผู้จัดการทีมที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เขาเคยเผชิญหน้าด้วย แน่นอนว่าคนคนนั้นต้องเป็นเจอร์เก้น คล็อปป์ อย่างแรกผมกับเขาเราเผชิญหน้ากันมาเป็นพันๆครั้งแล้วมั้ง ทั้งตอนที่เขาอยู่ดอร์ทมุนด์และที่นี่ อย่างที่สอง เพราะเขาเอาชนะผมเยอะมาก และนั่นเป็นความท้าทายเสมอที่จะเผชิญหน้ากับเขา ผมเคารพเขามากนะ เพราะแนวทางการเล่นของทีมของเขาเสมอ ทั้งที่ดอร์ทมุนด์ ไมนซ์เมื่อก่อน และตอนนี้คือลิเวอร์พูล มันน่าดึงดูดเสมอในการคุมทีมของเขา และผมมักที่จะได้มุมมองในแง่บวกเสมอ เมื่อต้องแข่งขันกับเขา เราเคารพซึ่งกันและกัน อย่างน้อยจากมุมมองของผม และเขาคือคนที่ผมให้ความเคารพมากจริงๆ แน่นอนว่าเรามักที่จะมีข้อโต้แย้งกันเสมอ และผมต้องการเอาชนะเขาให้ได้ในทุกๆครั้งที่เราพบกัน นั่นคือความจริง แต่เขาเป็นคู่แข่งที่สำคัญที่สุดของผมตลอดระยะเวลาที่ผมเป็นผู้จัดการทีม มันยากเสมอและยากมากขึ้นทุกครั้งที่เจอกับเขา และผมมีความสุขมากๆนะ เมื่อเราเอาชนะพวกเขาได้ แม้จะเป็นคู่แข่งกันมาตลอดแต่ทุกครั้งที่มีคนถามว่าใครคือคู่ต่อสู้ที่ดีที่สุดและยากที่สุดสำหรับเขา ซึ่งเป๊ปมักที่จะตอบว่าเป็นคล็อปเสมอ เป๊ปแสดงออกชัดเจนเลยว่าเขาให้ความเคารพคล็อปมากจริงๆ จำได้ว่าเป๊ปเคยพูดว่าถ้าวันหนึ่งเราทั้งคู่ไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมกันแล้ว ไม่แน่เราอาจจะเป็นเพื่อนซี้ที่สนิทกันมากๆด้วย เพราะเรามีอะไรคล้ายๆกัน นั่นคือการรักฟุตบอลมากๆเหมือนกัน แฟนหงส์ตะลึง เอ ไอ จัด สิบเอ็ด แข้งลิเวอร์พูลดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก เอ ไอ สร้างความช็อกครั้งใหญ่เมื่อถูกนำมาประมวลผลจัดทีมลิเวอร์พูลชุดที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก ซึ่งปรากฏว่ามีสตาร์คนสำคัญหลายรายถูกเขี่ยทิ้ง เดลี่สตาร์สื่อเมืองผู้ดีตัดสินใจนำ เอ ไอ มาจัดหา สิบเอ็ด นักเตะหงส์แดงที่ดีที่สุด นับตั้งแต่พรีเมียร์ลีกถือกำเนิดภายใต้ระบบการเล่น สี่ สาม สาม และกลายเป็นเรื่องเหลือเชื่อเนื่องจากนักเตะระดับท็อปของถิ่นแอนฟิลด์บางรายหลุดโผ เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูอลิสซอนมือกาวทีมชาติบราซิลได้รับการเลือกมาเฝ้าเสา แต่ในแผงหลังมีเซอร์ไพรส์เนื่องจากเฟอร์กิล ฟาน ไดค์เซนเตอร์ฮาฟที่ได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรถูกเขี่ยทิ้ง เท่านั้นไม่พอกลายเป็นเจมี่คาราเกอร์ที่ถูกตำหนิบ่อยครั้งสมัยที่ยังค้าแข้งมีชื่อติดทีมชุดนี้สำหรับสามกองกลางสตีเวนเจอราร์ดนำทัพร่วมกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันอดีตกัปตันอีกรายขณะที่สามหัวหอกเป็นโผที่แฟนเรดแมชชีนน่าจะไม่เห็นด้วยเช่นกันเนื่องจากไม่มีชื่อโมซาลาห์อยู่ในทีม สิบเอ็ด นักเตะลิเวอร์พูลชุดที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกจากการเลือกโดย เอ ไอ ผู้รักษาประตูอลิสซอนกองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เจมี่คาราเกอร์ซามี่ฮูเปียแอนดรูโรเบิร์ตสัน กองกลางชาบี้อลอนโซสตีเวนเจอราร์ดกัปตันทีมจอร์แดนเฮนเดอร์สัน กองหน้าหลุยส์โซเรสเฟร์นันโดตอเรสร็อบบี้ฟาวเลอร์ เกมที่ลิเวอร์พูลชนะ สี่ต่อสาม ในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะเหนือฟูแล่มอย่างน่าตื่นเต้นที่แอนฟิลด์ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่มสถิติเกมที่ชัยชนะสุดดราม่าให้กับหงส์แดงที่แอนฟิลด์และที่อื่นๆตลอดหลายปีที่ผ่านมา ชัยชนะที่น่าตื่นเต้นมาจากลูกยิงของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในนาทีที่ แปดสิบแปด เป็นครั้งที่ สิบ ที่พวกเขาเก็บชัยชนะด้วยสกอร์ สี่ต่อสาม และ หก ในนี้มาจากยุคของเจอร์เก้น คล็อปป์ และนี่เราจะย้อนมาดูเกมที่เป็นมหากาพย์เหล่านี้ ลิเวอร์พูล สี่ นิวคาสเซิล สาม เมษายน หนึ่งเก้าเก้าหก เกมที่ถูกพิจารณาในวงกว้างว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกโดยมาจากชัยชนะแห่งความทรงจำของลิเวอร์พูลเหนือนิวคาสเซิลที่กำลังลุ้นแชมป์ลีกที่มาจากสองประตูของสแตนคอริมอร์ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ลิเวอร์พูล สี่ นิวคาสเซิล สาม มีนาคม หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เป็นสองฤดูกาลติดต่อกันที่ลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลร่วมกันสร้างมหากาพย์แต่คราวนั้นหงส์แดงคุมเกมได้เบ็ดเสร็จในครึ่งแรกด้วยการขึ้นนำสามต่อศูนย์จากสตีฟแม็กมานามานแพทริกแบเกอร์และฟาวเลอร์ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลทำประตูปิดท้ายเมื่อฟาวเลอร์โหม่งลูกครอสของสติ๊กอิงเก้บียอนบีเก็บชัยชนะอย่างน่าทึ่งอีกครั้งในวินาทีสุดท้าย ลิเวอร์พูล สี่ แบล็กเบิร์นโรเวอร์ สาม พฤษภาคม สองพันสอง เกมปิดท้ายของฤดูกาล สองพันหนึ่งถึงสองพันสอง ที่หงส์แดงปิดท้ายด้วยความบันเทิงเหนือแบล็กเบิร์นโรเวอร์ที่แอนฟิลด์แม้ว่าจะปล่อยให้สกอร์นำหลุดมือไปถึงสามครั้ง ลิเวอร์พูล สี่ สวอนซีซิตี้ สาม กุมภาพันธ์ สองพันสิบสี่ ครึ่งหลังของฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ หงส์แดงของไบรเดน โรเจอร์เริ่มเก็บชัยชนะ สิบเอ็ด เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกอย่างน่าตื่นเต้นโดยเฉพาะเกมที่สามกับสวอนซีซิตี้ที่แอนฟิลด์ซึ่งแดเนียลสเตอร์ริดจ์และจอร์แดนเฮนเดอร์สันทำประตู อาร์เซนอล สาม ลิเวอร์พูล สี่ สิงหาคม สองพันสิบหก สกอร์นี้นอกบ้านเพียงเกมเดียวในรายการนี้เกิดขึ้นในสัปดาห์แรกของฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ที่เอมิเรตส์สเตเดียมเริ่มต้นจากเทลวอลคอตถูกเซฟลูกโทษโดยซิมงมิโยเล่แต่ทำประตูได้หลังจากนั้นก่อนที่ฟิลิเป้คูตินโญจะฟรีคิกตีเสมอในเกมก่อนพักครึ่ง ลิเวอร์พูล สี่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ สาม มกราคม สองพันสิบแปด อีกเกมแห่งความทรงจำที่แอนฟิลด์ที่แมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแพ้เกมแรกในลีกในฤดูกาลที่กรุยทางสู่แชมป์พรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลสี่ คริสตัลพาเลซ สาม มกราคม สองพันสิบเก้า เกมที่ลิเวอร์พูลพยายามทุ่มเทอย่างหนักในการรักษาโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อไป หงส์แดงตามหลังในช่วงพักครึ่งเมื่อแอนดรอส ทาวเซนทำประตูให้พาเลซขึ้นนำ แต่ซาร่าและฟีร์มิโนทำประตูแซงกลับมาอีกครั้ง ลิเวอร์พูลสี่ ลีดส์ยูไนเต็ด สาม กันยายน สองพันยี่สิบ อีเกมเปิดสนามแม้จะเกิดขึ้นในระหว่างปิดประตูเล่นในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยซาลาห์เป็นฮีโร่ของลิเวอร์พูลด้วยการทำแฮตทริก แต่หงส์แดงต้องพยายามอย่างหนักเพื่อเก็บชัยชนะ เมื่อสูญเสียโอกาสขึ้นนำสามครั้งในการเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ ซาลาห์ยิงจุดโทษตั้งแต่ ห้า นาทีแรก แต่แจ็คแฮริสันตีเสมอ หลังจากเฟอร์กิลฟันไดมงเข้าไป ลีดก็กลับมาได้อีกครั้งจากแพทริกแบมฟอร์ด และตามด้วยลูกยิงสายฟ้าฟาดของซาลาห์ทำให้เป็น สามต่อสอง ในช่วงพักครึ่ง ลิเวอร์พูลสี่ ท็อตแนมฮอสเปอร์ สาม เมษายน สองพันยี่สิบสาม ประตูท้ายเกมดิโอโก้ โชต้าช่วยเก็บชัยชนะแห่งความทรงจำเหนือท็อตแนมฮอสเปอร์ ย้อนกลับไปในช่วงท้ายในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ลิเวอร์พูลสี่ ฟูแล่ม สาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นการคัมแบ็กในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ท้ายเกมมากๆกับฟูแล่ม โดยเป็นประตูของอเล็กซานเดอร์โนในนาทีที่ แปดสิบแปด ที่ช่วยเก็บชัยชนะในทีมของคล็อปป์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ